Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันศุกร์นะคราวนี้กลับมาละนะครับเมื่อศุกร์ที่แล้วเป็นโควิดไปก็เลยกระโดดข้ามไป ก็อย่างเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนนี้จะจัดรายการใหม่รายการหนึ่งที่ชื่อว่า MBA Weekly นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดรายการก็แล้วกันนะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้จะชวนคุยว่าที่มาที่ไปของรายการนี้คืออะไร แล้วก็สิ่งที่ วางแผนไว้นะครับว่าจะจัดรายการนี้เนี่ยจะคิดว่ารูปแบบรายการเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนิดนึงก่อนนะครับว่าเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับผมได้ตัดสินใจรับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโครงการ MBA ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับด้วยเหตุผลอันนึงก็คือว่า ผมเป็นศิษย์เก่า MBA ที่ธรรมศาสตร์เมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียน MBA ที่ธรรมศาสตร์ และต้องบอกว่า MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยนะครับที่เปลี่ยนชีวิตผมจากการเป็นวิศวกร เป็นวิศวะเคมีนะครับผมจบปริญญาตรีวิศวะเคมีที่จุฬาแล้วก็ไปเรียนวิศวะเคมีที่Oregon State University ที่อเมริกา แต่ว่าหลังจากที่ผมได้มาเจอ MBA ที่ธรรมศาสตร์นะครับซึ่งเดี๋ยวเอาไว้ตอนถัดไปเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่ามาเจอได้ยังไง ประสบการณ์ในการเรียน MBA ทำไมถึงเรียนหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าเล่าภาพใหญ่ให้ท่านฟังก่อนว่า พอได้มาเรียน MBA ธรรมศาสตร์แล้วเนี่ยก็เลยทำให้รู้ตัวเองเลยนะครับว่า สิ่งที่ผมชอบมากกว่าเนี่ยเป็นเรื่องของธุรกิจไม่ใช่วิศวะเคมีนะครับ ก็เลยตัดสินใจไปตอนนั้นก็เลยลาออกนะครับจากการเป็นวิศวกรแล้วก็ไปเรียนต่อต่างประเทศนะ แต่คราวนี้เป็นปริญญาเอกทางด้านการจัดการนะไปเรียนที่สกอตแลนด์ที่ University of Glasgow ก็เรียกได้ว่ามันคือจุดเปลี่ยนจุดใหญ่เลย จุดใหญ่ของชีวิตเลยที่หักเหจากการเป็นวิศวกรกลายมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ซึ่งเดี๋ยวเรื่องพวกนี้เดี๋ยวมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะมาเล่าให้ฟังในรายการนี้แหละนะครับในรายการนี้แหละ ก็เลยเป็นที่มาว่าอันนี้เป็นจุดแรกนะที่ทำให้ผมรู้สึกผูกพันกับโครงการ MBA ธรรมศาสตร์ พอมาเป็นอาจารย์ปุ๊บแน่นอนเขาหลายคนนะครับทั้งอาจารย์ที่รับผมมาเป็นอาจารย์แล้วก็เพื่อนอาจารย์หลาย ๆ ท่านก็จำผมได้ว่าผมเป็นเด็ก MBA และหลายคนก็เป็นอาจารย์สอนผมในโครงการ MBA เนี่ย เขาก็เลยคือคล้าย ๆ เป็นลูกหม้อฮะ ก็เลยผูกพันกับโครงการมาตลอดตั้งแต่ เขาก็เชิญผมมาเป็นอาจารย์ผู้สอนโครงการ MBA มา 20 ปีแล้วนะครับ สอนทุกปีเลยนะครับ แล้วก็จะเรียกว่ามีกิจกรรมอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ได้รับเชิญจากโครงการมาตลอดนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือผมมีช่วงเวลาสั้นๆประมาณ 4 ปีก็ไม่สั้นมากนะ ที่ได้เคยรับตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการโครงการ MBA นะครับตอนนั้นก็รับตำแหน่งนั้นอยู่นะ แล้วก็มีคนทาบทามมาตลอดว่าอยากให้ไปเป็นผู้อำนวยการ ก็ปฏิเสธมาตลอด ผมเคยเล่าให้กับหลายๆคนฟังใน Nopadol's Story นะครับว่าในบรรดา หน้าที่ของอาจารย์เนี่ยหน้าที่ที่ผมชอบน้อยที่สุดก็คือการเป็นผู้บริหาร จริงๆผมเคยเป็นผู้บริหารในหลายบทบาทนะครับแต่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ผมปฏิเสธอยู่เสมอ ผมเป็นนักวิจัยได้ไม่มีปัญหาเลย happy มีความสุขนะผมเป็นผู้สอนไม่มีปัญหาเลย นะครับก็ happy มีความสุขแล้วก็การสอนและทำวิจัยเป็น2บทบาทที่ผมทำมาตลอดนะครับ การเป็นที่ปรึกษาช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าพอมาทำ สักระยะหนึ่งอ่ะผมคิดว่าตอนนี้ก็คิดว่าเป็นบทอีกหนึ่งบทบาทที่ทำแล้วมีความสุขเหมือนกันนะครับ แต่บทบาทผู้บริหารก็เคยทำนะเคยทำ ในตั้งแต่เป็นหัวหน้าสาขานะครับเป็นรองผู้อำนวยการ MBA ไปถึงระดับที่แบบว่าระดับมหาวิทยาลัย เคยเป็นรองอธิการบดีสั้นๆนะครับก็ทำมานะครับแต่ว่าตอบตัวเองอยู่เสมอว่าไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ แต่เมื่อได้รับการทาบทามแล้วมันเป็นโครงการ MBA ที่ผมผูกพัน ก็เอานะลองดูนะครับ แต่ไม่คิดว่าจะทำไม่ได้นะคิดว่าน่าจะทำได้แล้วก็มีความคาดหวังคาดหมายนะครับ ก็เลยรับตำแหน่งนี้ นี่คือเมื่อสิ้นปีที่แล้วคราวนี้จริงๆeffective จริงๆคือต้นปีนี้1 มกรานะครับก็ได้เป็นผู้อำนวยการโครงการ MBA คิดว่าจะทำอะไรหลายๆอย่างกับโครงการนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่การ เขียนเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับประสบการณ์ MBA นะครับในเพจถ้าใครอยากติดตามนะครับเข้าไปกดไลค์ได้นะ เพจชื่อ MBA ธรรมศาสตร์นะครับนะก็ MBA ตรงๆแล้วก็ THAMMASATE SAT โทษทีธรรมศาสตร์นะครับ search เจอแหละผมเชื่อว่าฉัน search เจอนะครับ ตอนนี้เขียนเรื่อง MBA Journey มาตลอด แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอามาเล่าให้ฟังในรายการนี้ด้วยคราวนี้มาถึงตรงตัวรายการครับ แล้วรายการนี้จะจัดอะไร ผมบอกไว้คร่าวๆตอนปลายปีแล้วว่าผมจะจัดทุกวันศุกร์นะครับจัดทุกวันศุกร์ทำไมต้องวันศุกร์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์มันเป็นรายการประจำอยู่แล้ว ทำไมอาจารย์ไม่จัดวันพุธวันอังคารล่ะเคยจำได้ว่าเวลาจัดรายการคั่นตรงกลางเนี่ยมันจะทำให้ เวลาผมรีวิวหนังสือเนี่ยมันกระโดดคืออย่างเช่นบางเล่มเนี่ยมันรีวิวแล้วมันจะเจอแบบ2วันเงี้ยแล้วไปรีวิววันอังคารไม่จบเนี่ยวันพุธกลายเป็นรายการเนี่ยแล้ววันพฤหัสมันกระโดดอีกทีมันไม่ค่อยติดกัน ก็เลยถือโอกาสเป็นวันศุกร์นี่แหละเพราะเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นรายการประจำเสาร์ก็เป็นรายการผู้ประกอบการวันหยุดแล้วก็อาทิตย์ก็เป็นรายการ Sunday Reflection ของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยตัดสินใจว่าจัดวันศุกร์นี่แหละนะครับก็สัปดาห์ละครั้ง คราวนี้ทำไมถึงจัด อาจารย์จะมาโฆษณาโครงการ MBA อย่างเดียวเลยหรือเปล่า MBA ดีนะธรรมศาสตร์ดีนะไม่ครับ คือแน่นอนมันมีส่วนเกี่ยวข้องแหละพอผมจัดแล้วผมคงพูดถึง MBA ธรรมศาสตร์เยอะแหละเพราะผมมีอีกหนึ่งบทบาทอันนี้บอกตรงๆว่าใช่แน่นอนคนก็จะได้ยินคำว่า MBA ธรรมศาสตร์บ่อยแต่ว่าไม่ใช่มาโฆษณาอย่างเดียวว่ารับสมัครแล้วนะสมัครกันเถอะแล้วก็จบเงี้ยผมไม่มีประโยชน์นะ ผมมีความตั้งใจที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจนะครับที่เกิดจากการเรียนการสอน MBA ให้ท่านฟังนะครับแปลว่าท่านฟังท่านก็จะได้ความรู้ไปด้วย เรื่องที่ผมคิดว่านะที่จะเอาเข้ามา เล่าในรายการ MBA Weekly คือเรื่องแรกนะจะเป็นเรื่องของประสบการณ์การเรียน MBA ไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวนะครับศิษย์เก่าหลายๆคนรวมทั้งศิษย์ปัจจุบันที่เรียนอยู่เดี๋ยวผมจะเชิญมาสัมภาษณ์ แน่นอนตัวผมเริ่มก่อนแน่นอนเพราะว่าผมก็เป็นศิษย์เก่า MBA คนหนึ่งก็จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียน MBA มาเล่าให้ท่านฟัง แน่นอนมันมีทั้งดีมีทั้งอุปสรรคมีทั้งอะไรจะเล่าให้ฟังหมดเลย สำหรับใครที่อยากเรียน MBA นะก็อาจจะ ได้เห็นประเด็นนะครับใครไม่อยากเรียน MBA หรือเรียน MBA จบแล้วเนี่ยมันก็จะได้มีเป็น storytelling อันหนึ่งอ่ะเป็นเรื่องเล่าอ่ะเหมือนก็ตามชื่อช่องผม Nopadol's Story ก็คือเรื่องเล่าของนพดลนะ แต่ว่า มันจะไม่ได้เหมือนที่ผมจะรีวิวหนังสือไม่ได้เหมือนเรื่องของการพูดถึงหลักการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆมาอีกมุมหนึ่งก็แล้วกันนะ ที่ผมไม่ค่อยได้พูดสักเท่าไหร่คือเรื่องประสบการณ์ แล้วเน้นก็คือไม่ใช่ตัวผมคนเดียว ผมก็คงได้มีโอกาสเรียนเชิญศิษย์เก่าที่เรียนแล้วเกิด พลิกชีวิตโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนี้มุมแรกนะครับที่อยากจะจัดแล้วก็เชิญมาซึ่งผมเรียนตรงๆตรงนี้เลยนะ คือไม่ง่ายเลยอ่ะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยตอนนี้ก็ไปทำงานแล้วอยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็จะมาว่างออกพอดแคสต์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าจะพยายาม อันที่2ผมจะเรียนเชิญอาจารย์ ซึ่งอันนี้ก็พูดแบบยังไม่ได้ทาบทามใครสักคนเลยนะเพราะอาจารย์แต่ละคนเนี่ยก็ยุ่งมากแต่จะเรียนเชิญ ให้อาจารย์มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับความรู้ที่อาจารย์สอนใน MBA แน่นอนเขาคงไม่มาลงรายละเอียดเป็นคอร์สออนไลน์แบบนั้นหรอกครับแต่จะเล่าอย่างเช่นเชิญอาจารย์บัญชีมาเล่าให้ฟังว่าบัญชีคืออะไรหรอทำไมคนเรียน MBA เขาต้องเรียนบัญชีด้วยอ่ะแล้วมันมีความสำคัญกับชีวิตยังไงอะไรเงี้ย Marketing คืออะไรนะครับ อะไรนะ Operation คืออะไร Finance คืออะไรคือวิชาหลักๆที่เราได้เรียนกันใน MBA แน่นอนอาจารย์ที่ผมเชิญมาก็ต้องเป็นอาจารย์ธรรมศาสตร์แหละเพราะว่า ผมรู้จักอาจารย์ธรรมศาสตร์เยอะที่สุดแหละถูกไหมแล้วก็ผมก็เป็นผู้อำนวยการโครงการ แต่เรียนตรงๆว่ายังไม่ได้บอกใครเลยสักคนไม่รู้เขาจะมากันหรือเปล่านะเพราะว่านี้มันเป็นรายการที่ไม่ได้เป็น requirement ว่าอาจารย์จะต้องมาออกรายการผมนะอะไรเงี้ยคิดเองแล้วก็อยากทำเท่านั้นเองนะครับแล้วคนฟังผมคิดว่าก็คงได้ประโยชน์แหละคือต่อให้คุณไม่มาเรียน MBA ที่ธรรมศาสตร์คุณก็ฟังได้นะว่าหลักการตลาดที่ดีทำยังไงหลักการเงินที่ดีทำยังไงคนที่เป็น SME คนที่จะเป็นผู้ประกอบการหรือว่าทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับอันนั้นคือการสัมภาษณ์ตัวอาจารย์นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งนะที่ผมก็คิดไว้คืออาจารย์ไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์ประจำ MBA ธรรมศาสตร์ก็ยังมีอาจารย์พิเศษซึ่งอาจารย์พิเศษความหมายของผมก็คือว่าเขาเป็นคนทำงานในองค์กรต่างๆแต่ว่ากรุณาให้เกียรติมาสอนที่ธรรมศาสตร์ ก็จะเรียนเชิญซึ่งก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านก็เป็น CEO บ้างแหละ CFO บ้างแหละนะ แต่ว่า ไม่ง่ายแปลไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ไง รายการนี้จึงเป็นรายการที่ท้าทายผมที่สุดเลยเพราะว่าจัด Nopadol's Story เนี่ยนะเป็นอะไรที่แบบพูดคนเดียวเนี่ยมัน manage เวลาเองได้แต่ว่า ถ้าจะต้องเชิญคนอื่นมาถามว่า Nopadol's Story เคยเชิญคนอื่นมาเคยนะครับแต่จะสังเกตเลยว่าไม่บ่อย เพราะว่าเรื่องเวลานะครับผมต้องว่างอาจารย์ท่านนั้นต้องว่างหรือศิษย์เก่าคนนั้นต้องว่าง แต่จะลองดูครับ ยังไม่รู้ว่าจะจัดได้ยาวนานแค่ไหนแต่ว่าก็จะพยายามจัดอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะครับเพราะว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนและหลายๆคนก็อาจจะได้ ไอเดียทำธุรกิจ ความรู้ทางด้านธุรกิจต่างๆนะครับก็เป็นตามชื่อ MBA Weekly ก็สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับอันนี้ก็ขอเป็นการเปิดตัวแล้วกันนะครับสำหรับรายการนี้ ซึ่งจริงๆสมควรที่จะต้องเปิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ ท่านทราบแล้วนะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วผมเป็นโควิดเสียงยังไม่มีเลยไม่รู้จะไปเปิดตัวอะไรยังไงก็เลยพูดสั้นๆไปนะครับก็มาวันนี้ก็เป็นการเปิดตัว ถ้าท่านมี ประเด็นใดๆที่อยากให้มีรายการ MBA Weekly มีเช่นอยากมีแบบอะไรเดียถามตอบทางด้านธุรกิจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยท่านลองเขียนมาได้นะเขียนมาในช่องทางที่ท่านฟังพอดแคสต์ถ้าท่านฟังผ่าน YouTube ท่านเขียนมาใน YouTube นะถ้า เอาเป็นว่าถ้าช่องท่านเขียนมาได้ทางไหนเขียนมาทางนั้นแต่เอาง่ายสุดนะเข้าไปในเพจ Nopadol's Story นะครับ inbox มาเลย แต่ต้องเรียนตรงนี้ก่อนนะครับว่าไม่ได้สัญญาว่าไอ้สิ่งที่ท่านเขียนนะผมจะทำได้เสมอนะบางคนบอกเอา CEO แบบระดับยักษ์ใหญ่ของประเทศมาเลยเอารัฐมนตรีมาเลยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้นะครับผมไม่ ได้มี สัญญาว่าต้องได้ทุกอย่างที่ท่านเขียนนะ คือบางอย่างอาจจะทำได้จะทำนะ บางอย่างทำไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าแน่นอนก็อยากรับฟังความคิดเห็นเผื่อท่านจะมีไอเดียดีๆ หรือว่าประเด็นต่างๆนะครับ ที่อยากจะแนะนำเข้ามานะครับ วันนี้คงไม่ยาวมากนะ ผมอยากที่จะเปิดตัวเฉยๆก่อนแล้ว เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า part ช่วงแรกๆจะเป็นเรื่องราวของผมเองนะครับ ผมจะเล่าเรื่องตั้งแต่ตอน ผม พลิกชีวิตนะ ผมเริ่มมารู้จัก MBA ที่ธรรมศาสตร์ได้ยังไงทำไมผมถึงเลือกเรียนที่ธรรมศาสตร์ เรียนครั้งแรก มีความท้าทายยังไงนะครับ กับวิศวกรคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้เรื่องการเงินใดๆทั้งสิ้น เรียนได้ไหม แล้วก็ ผมเป็นคนโชคดีที่ตอนที่ผมเรียน MBA ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยผมทำทุกอย่างที่สามารถนักศึกษาคนหนึ่งสามารถทำได้เนาะเช่นการไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนต่างประเทศเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ การไปแข่งขัน Business Plan ในต่างประเทศในนามของ MBA ธรรมศาสตร์ จะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องของวิชาเรียนที่ประทับใจ นะครับที่ทำได้ดีที่ทำได้ดีน้อยหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับก็คงได้อีก 2-3 ตอนเลยแหละนะครับ ก่อนที่เดี๋ยวเราจะ move on ไปยังถามคำสัมภาษณ์ ผู้เคยเรียนศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันรวมทั้งอาจารย์อย่างที่ผมเล่าแล้วก็อาจารย์พิเศษนะครับ โอเค วันนี้ขอเป็นการเปิดตัวสั้นๆ แบบนี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณที่ท่านกรุณาติดตาม Nopadol's Story มาโดยตลอดด้วยนะครับ ปีนี้ก็น่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.